คงต้องใช้แผนนี้แล้วล่ะ หวังว่าคงจะได้ผลนะ เธอคงจะจับไม่ได้ อ้าย อยู่ตรงนั้นไง <coughs> โรสแมรี่ โรสแมรี่ น้องกำลังทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ เปล่าเพคะท่านพี่ น้องก็แค่ยืนชมวิวเฉยๆ ท่านพี่มีอะไรเหรอคะ
พี่อยากกลับไปเยี่ยมท่านพ่อท่านแม่นะ ได้ข่าวว่าท่านพ่อท่านแม่ไปที่บ้านของน้อง เราไปเยี่ยมท่านกันเถอะ
อืมเอาอย่างนั้นเลยเพคะงั้นก็ได้เพคะ หวังว่าท่านพ่อท่านแม่คงจะดีใจที่เจอเราเช่นกันนะเพคะ
ท่านพ่อ ท่านแม่ ลูกกลับมาเยี่ยมท่านพ่อท่านแม่ครับ
ตายยากเสียจริงลูกคนนี้เพิ่งพูดถึงอยู่แบบแบบมาแล้ว
ลูกไม่ได้มากันสองคนหรอกท่านพ่อท่านแม่ ลูกนะมีอีกคนหนึ่ง อยากจะให้ท่านพ่อกับท่านแม่ได้รู้จัก เธอน่ะพิเศษมากๆเลยนะเพคะค่ะท่านพ่อท่านแม่ ไม่รู้ว่าเธอจะมาเมื่อไหร่
อ้าว เหรอจ๊ะลูก แล้วนั่นใครเดินมาล่ะจ๊ะนั่นน่ะ
เอ้า นั่นไง นี่แหละครับ คนที่ผมอยากจะให้รู้จัก เธอมาพอดี
เออเธอ เธอเป็นใครนะเพคะ เอาใจช่วยฉันด้วยก็แล้วกันนะ ฉันไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า แต่ยังไง เธอก็ต้องทำใจล่ะ ได้ผลหรือไม่ได้ผล คราวนี้แหละเรามาดูกัน เอาล่ะ รอตรงนี้นะ พร้อมหรือยังเจ้าเหมียว เอาล่ะ งั้นฉันเริ่มแล้วนะ ใช่ ใช่ มันได้ผล ได้ผลจริงๆด้วย
เหมียว คุโรสิตา เหมียว
อาร์เทมิสจะต้องทึ่งไปเลยแน่ๆเมื่อเห็นเธอ เอาล่ะ รอก่อนนะ เขาคงจะมาในอีกไม่ช้าแล้วล่ะ เจ้านาย คนที่
เอ้ย เยนั่นเรียกฉันมาทำไมแต่เช้านะเนี่ยฮัลโหลมีอะไรอ่ะเอ้าแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
นี่ลูน่าไง
ฮะ ลูน่า งั้นแสดงว่าที่เธอทำพิธีเมื่อคืนนี้ก็ได้ผลนะสิ
ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะเพิ่งทดลองทำ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะสำเร็จได้เป็นอย่างนี้ ฮ่าฉันละภูมิใจกับตัวเองจริงๆเลย
เอ้าอย่าเพิ่งนั่งภูมิใจกับตัวเองนักสิ เอาล่ะ ลูน่า ช่วยเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
ได้เพคะองค์ชายเหมียว คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ในวันที่องค์ชายกับองค์หญิงเข้าพิธีภิเษกเหมียว
แล้วทำไมสองคนนั่นถึงต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ มีสาเหตุมาจากอะไรนะ
ก็คงเป็นความรักไงเหมียว เหมียวรู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะรักองค์ชายเหมียว
ขอบใจอีกทีนะสำหรับเรื่องลูน่านะ ว่าแต่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย ฉันจะต้องหาวิธีออกไปจากที่นี่ มัวมานั่งเฉยๆอยู่แบบเนี้ย มันก็ไม่เป็นอะไรขึ้นมาหรอก จะต้องหาวิธี วิธี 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 วิธีไหนดี โอ้ย ยิ่งนึกแล้วก็ปวดหัว อ้าว นึกออกแล้ว เฮ้ย ตอนกลางคืนสักที แบบนี้แหละ ต้องได้ผลแน่ๆ <laughs> ต้องใช้วิชามือไวอย่างฉันเลยนะเนี่ย ถึงจะเอามาได้เนี่ย <laughs> แบบนี้แหละ <laughs> คิดเหรอว่าจะทนามือองค์หญิงอย่างฉัน เอ๊ะ ต้องค่อยๆย่องไปสินะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆนะ อย่าให้ได้ยินเชียว เฮ้ย มันจะได้ยินเสียงฉันไหมเนี่ย หวาดเสียวชะมัด ตรงนี้ก็เป็นทางออกแล้วสินะ เอาล่ะ เมื่อถึงแล้ว ฉันจะวิ่งไม่คิดชีวิตเลยก็แล้วกัน ฮึบ เฮ้ย วิ่ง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  เฮ้ย ใครจะไปอยู่รอให้ถูกจับได้เล่า เฮ้ย เนี่ย ก็ออกมาได้สบายสบาย ในละครไม่เห็นจะทำกันมั่งเลย ต้องรอให้พระเอกมาช่วยอยู่ได้ ยังไงฉันก็เป็นองค์หญิงหนึ่งเดียวที่แข็งแกร่ง คอยดูนะ ฉันจะจับคุณที่
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก ไปดูหน่อยดีกว่าว่าเกิดอะไร ตายแล้วเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนำหนีออกไปแล้วท่านพี่จะต้องโกรธมากแน่ๆเลย ต้องโทรรายงานก่อน พรุ่งนี้ก็แล้วกัน นี่ท่านพี่พาใครมา ใคร เธอเป็นใครเนี่ย
เหมียว ฉันก็เป็นคนที่จะมาเปิดโปงเรื่องทุกอย่างของเธอไงล่ะเหมียว เธอทำอะไรไว้บ้าง เธอก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะเหมียว
นี่หยุดพูดก่อนเออท่านพี่เพคะหม่อมฉันขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะเพคะ ฮัลโหล มีอะไร ฮะ หมายความว่ายังไง หนี นี่เธอเฝ้านางยังไง ปล่อยให้นางหนีออกมาเนี่ย เฮ้ย ไปจับนางมา ไปจับนางมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นนะเธอโดนดีแน่ๆ นี่แค่นี้แหละโถ่ นี่เธอเป็นใครกันแน่นะคะ
ฉันก็คือลูน่าแมวขององค์หญิงไงล่ะเหมียว คนที่เธอจับตัวไปไงล่ะเหมียว เธอน่ะ เธอน่ะปลอมตัวเป็นองค์หญิงโรสแมรี่เจ้านายของฉันเหมียว เธอน่ะจับตัวหล่อนไปขังเอาไว้นะเหมียว ต้องเชื่อเหมียวนะเหมียวพูดความจริงนะเหมียว เหมียวน่ะถูกเอาไปเป็นตัวล่อให้องค์หญิงโรสแมรี่เดินไปตรงนั้นนะเหมียวต้องเชื่อเหมียวนะ
ไม่ ไม่จริงนะเพคะ ท่านพี่ ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านน้าท่านอา พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หล่อนพูดอะไรก็ไม่รู้ หม่อมฉันไม่รู้เรื่อง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ลูกอาเทมิส
เอาแล้วไงคะ องค์ราชากับองค์ราชินีจะเชื่อใครกันแน่ ระหว่างลูน่าแมวขององค์หญิง หรือว่าลิเลีย เฮ้ยจะเชื่อใครกันนะ ก็ต้องอดใจรอดูกันแหละนะคะ อืม ใกล้จะจบแล้วนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ย เหลืออีกสองตอนสุดท้ายแล้ว ก็คิดว่าถ้า ถ้า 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 ถ้าอะไรอยู่ได้ ถ้าเราทำได้เนี่ย ก็ ก็น่าจะทำพรุ่งนี้จบสองตอนเลยนะคะ แต่ถ้าขี้เกียจเนี่ย ก็น่าจะด้นไปอาทิตย์หน้านะคะ ตอนนี้ก็คือตอนจบเนาะ อืม ถ้าใครชอบเนี่ย ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย